ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบรบือ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินคัดเลือกอาสาสมัครส่งเสริมการอ่านดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
นายชนาพัฒน์มลี อาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลดอนงัว
ข้อมูลทั่วไปของผู้เข้ารับการประเมิน อาสาสมัครส่งเสริมการอ่านดีเด่น ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายชนาพัฒน์มลี เกิดเมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เป็นบุตรของนายปุ่นมลี และนางสาวสงวนสิงห์ลี ปัจจุบันอาศัยอยู่ที่บ้านเลขที่ เจ็ดสิบเอ็ด หมู่ที่ สิบ บ้านหนองขาม ตำบลดอนงัว อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม คติประจำใจ การอ่านสร้างปัญญา ปัญญานำไปสู่การพัฒนาชีวิตและสังคมอย่างยั่งยืน
ด้านที่ หนึ่ง การครองตน นายชนาพัฒน์มลี มีจิตอาสา เสียสละเวลา กำลังกาย และแรงใจ เพื่อส่งเสริมการอ่านให้กับประชาชนในชุมชน โดยเฉพาะเด็ก เยาวชน และผู้ด้อยโอกาส ที่รักการอ่านและเห็นคุณค่าของหนังสือ พร้อมแบ่งปันสิ่งที่ตนรัก โดยไม่หวังผลตอบแทน แม้มีภาระงานส่วนตัวก็เสียสละเวลามาร่วมกิจกรรม เช่น อ่านหนังสือให้เด็ก จัดหนังสือ หรือแจกหนังสือ มีความคิดสร้างสรรค์ จัดกิจกรรมใหม่ๆ เช่น ห้องสมุดข้างรั้ว เป็นแบบอย่างที่ดีต่อเด็กและเยาวชน และดูแลแหล่งเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง แม้เจออุปสรรคก็ไม่ย่อท้อ ยังคงมุ่งมั่นทำหน้าที่ด้วยหัวใจ ร่วมกิจกรรมชุมชน เช่น นิทรรศการประเมินกำนัน ปลูกป่าและช่วยเหลือน้ำท่วม มีทัศนคติที่ดีต่อการเป็นอาสาสมัคร เชื่อว่าการอ่านคือรากฐานของการเรียนรู้และการพัฒนาชีวิต และภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการจุดประกายความรักการอ่าน พร้อมเปิดใจรับฟังและพัฒนากิจกรรมให้ดียิ่งขึ้น ทำงานร่วมกับทุกคนอย่างเท่าเทียมและสร้างสรรค์ เพื่อสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้อย่างแท้จริง
ด้านที่ สอง ด้านการครองคน นายชนาพัฒน์มลี มีทักษะการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี มีมนุษยสัมพันธ์และการสื่อสารที่ชัดเจน เข้าใจผู้รับบริการ และสามารถจูงใจให้เปิดใจรับฟังและปฏิบัติตาม ได้ตรงกับความต้องการของแต่ละกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นเด็ก เยาวชน ผู้สูงอายุ หรือเกษตรกร ข้าพเจ้าสามารถทำงานเป็นทีมอย่างมีประสิทธิภาพ เคารพความคิดเห็นที่แตกต่าง ประสานงานและสร้างเครือข่ายปรับหลายภาคส่วน เพื่อขับเคลื่อนงานให้บรรลุเป้าหมายร่วมกัน พร้อมทั้งใช้กลยุทธ์ชี้ให้เห็นประโยชน์ที่ชัดเจน ยกย่องผู้สนับสนุน และถ่ายทอดเรื่องราวแห่งความสำเร็จ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจ ข้าพเจ้ายังมุ่งมั่นให้บริการประชาชนอย่างสม่ำเสมอ ผ่านการเยี่ยมบ้าน จัดกิจกรรมพิเศษ ดูแลบำรุงสื่อการอ่าน และเปิดช่องทางติดต่อได้ตลอดเวลา จนเกิดความไว้วางใจและการสนับสนุนจากชุมชนอย่างต่อเนื่อง
ด้านที่ สาม การครองงาน นายชนาพัฒน์มลี ผู้ที่เชื่อว่าพลังของการสื่อสารและการเข้าใจผู้อื่น คือกุญแจสำคัญในการทำงานร่วมกัน ผมใช้ความจริงใจและความตั้งใจเป็นเครื่องมือสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับผู้คนรอบตัว ไม่ว่าจะเป็นเยาวชน ผู้สูงอายุ เกษตรกร หรือหน่วยงานท้องถิ่น ผมมักเริ่มจากการฟังความต้องการและมุมมองของพวกเขาอย่างลึกซึ้ง ก่อนจะสื่อสารตอบกลับอย่างชัดเจนและตรงประเด็น ทำให้ทุกฝ่ายรู้สึกว่าความเห็นของตนมีคุณค่า ผมมีความถนัดในการทำงานเป็นทีม เคารพความคิดเห็นที่แตกต่าง และใช้ความหลากหลายของทีมเป็นพลังขับเคลื่อนให้โครงการสำเร็จ ด้วยการชี้ให้เห็นประโยชน์ที่ชัดเจน การยกย่องผู้สนับสนุน และการเล่าเรื่องราวแห่งความสำเร็จ ให้ทุกคนรู้สึกภูมิใจในส่วนร่วมของตน ผมไม่หยุดอยู่เพียงการประชุมหรือทำกิจกรรมในพื้นที่เท่านั้น แต่ยังลงพื้นที่เยี่ยมบ้าน จัดกิจกรรมพิเศษ ดูแลบำรุงสื่อ และเปิดช่องทางการติดต่อที่เข้าถึงง่าย เพื่อให้ความช่วยเหลือและคำแนะนำได้อย่างต่อเนื่อง ความจริงใจและความสม่ำเสมอนี้เอง ที่ทำให้ผมได้รับความไว้วางใจและการสนับสนุนจากชุมชนเสมอมา
การเป็นอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน คือการจุดประกายความคิดสร้างสรรค์ และความรักในการอ่านให้กับทุกคน ทุกกิจกรรมที่เราจัดเป็นก้าวเล็กๆ แต่สร้างอนาคตให้สว่างไสว ขอบคุณทุกความตั้งใจที่ร่วมเดินทางสร้างสังคมแห่งการอ่านไปด้วยกัน ขอบพระคุณครับ